เรียนทุกคนนะครับมาวันนี้ในคลิปนี้ครับครูจะมาแนะนำการเตรียมตัวสอบภาคขอ ในส่วนของตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลนะครับคราวที่แล้วครูแนะนำตำแหน่ง นักวิชาการศึกษามาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล ว่านักเรียนจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการเตรียมตัวสอบภาคขอเนาะสำหรับภาคกครูก็แนะนำเรื่อยๆอยู่แล้วนักเรียนติดตามคลิปครูไว้นักเรียนก็จะได้ทุกอย่างเนาะภาคกครูแนะนำไปหลายส่วนแล้วทั้งหลักเกณฑ์การสอบผ่าน วิชากฎหมายวิชาภาษาไทยใช่ไหมครับเดี๋ยวครูก็มาแนะนำอังกฤษมาแนะนำคณิตต่อก็กดติดตามไว้แล้วก็ไล่ตามครูให้ครบนักเรียนก็จะได้ทั้งภาคกและภาคขอไปพร้อมๆกันครูจะพยายามทำทุกๆคลิปเพื่อ support นักเรียนทุกคนเนาะดังนั้นกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดย้ำอีกทีครับกดกระดิ่งเวลาครูอัปเดตคลิปนักเรียนจะเห็นทันทีโอเคนะที่สำคัญกด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับ เมื่อวานเป็นนักวิชาการศึกษาวันนี้เป็นนักทรัพยากรบุคคลและวันต่อๆไปครูก็จะพยายามอัปเดต ทุกๆตำแหน่งเพื่อช่วยทุกคนละกันเนาะดังนั้นติดตามกันไว้ อ่ะมาวันนี้ใครสอบตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลมาดูกันว่าเราควรจะอ่านอะไรบ้างในการเตรียมตัวสอบเพื่อให้สอบผ่านได้มากที่สุดและก็ขึ้นทะเบียนบัญชีต้นๆได้รุ้นบรรจุนะครับประมาณนี้เนาะ อันดับแรกนักเรียนจะต้องเข้าใจว่า ไม่ว่านักเรียนจะสอบอะไรนักเรียนจะต้องทราบว่าเนื้อหาที่ออกสอบ มันมีอะไรบ้างถูกปะ ซึ่งเนื้อหาที่ออกสอบเนี้ยครับย้ำเสมอมันอยู่ในประกาศ ไม่ใช่นักเรียนคิดเองไม่ใช่นักเรียนไปฟังติวเตอร์ครับ เพราะว่านักเรียนจะต้องทราบว่านักเรียนจะต้องรู้ด้วยตัวเองเพื่อนักเรียนจะบังคับตัวเองว่าเนื้อหาที่ออกสอบตามประกาศนักเรียนได้อ่านครบแล้วหรือยังครูพูดงี้เข้าใจไหม ยิ่งนักเรียนอ่านครบมากเท่าไหร่โอกาสที่นักเรียนจะสอบผ่านยิ่งมากขึ้นเท่านั้นและโอกาสที่นักเรียนจะได้คะแนนดียิ่งมากเพราะเราอ่านครบสมบูรณ์ตามประกาศย้ำอีกทีนะสิ่งที่นักเรียนเน้นคือการเน้นเนื้อหาไม่ใช่ไปเน้นข้อสอบ ข้อสอบเอาไว้ฝึกทำได้แต่อย่าท่องไปข้อสอบมันโอกาสที่จะตรงกับคณะกรรมการมันยากคนออกข้อสอบคนละคนถูกไหมแต่สิ่งที่นักเรียนต้องเน้นย้ำคือเนื้อหาเมื่อนักเรียนได้เนื้อหานักเรียนจะได้ขอบเขตของข้อสอบเวลาเขาออกอะไรเราก็ทำได้เพราะเราอ่านไปสมบูรณ์แล้วครูพูดนี้เข้าใจไหม ส่วน แนวข้อสอบนักเรียนจะฝึกทำเพื่อฝึกฝนเพื่อฝึกฝนเพื่อย้ำความจำก็ได้ไม่ผิดประมาณนี้เนาะแต่อย่าท่องไปเพราะมันไม่ได้ออกขนาดนั้นถ้าท่องข้อสอบออกแล้ว ก็ผ่านกันทั้งประเทศแล้วถูกไหมดังนั้นเราไม่รู้หรอกข้อสอบจะออกอะไรแต่เรารู้ขอบเขตของเนื้อหาตามประกาศดังนั้นเราอ่านเนื้อหาตามประกาศเราจะได้ข้อมูลครบทุกอย่างเขาจะออกตรงไหนเราก็ทำได้เพราะเขาก็ออกอยู่ในประกาศอยู่แล้วเคลียร์ไหมครับ เขียนทุกอย่างแล้วเนาะต่อมาเมื่อนักเรียนรู้ว่าประกาศออกอะไรให้นักเรียนมาหาเนื้อหาครับ เนื้อหาเราสามารถหาไฟล์ได้ฟรีจาก Google ครับ ทุกๆอย่างที่เขาประกาศสามารถหาได้จาก Google แบบฟรีๆถ้าใครเคยเรียนกับครูครูสอนเสมอเทคนิคนี้ครูเรียกว่าเทคนิค PDF ครูเป็นคนสอนเองแหละ เมื่อนักเรียนหาใน Google ใช่ไหมครับนักเรียนก็ จะหาด้วยเทคนิค PDF ครับนักเรียนก็จะหาเจอ เดี๋ยวใครไม่เคยฟังมาฟังอีกทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวครูจะมาย้ำในคลิปนี้แหละเทคนิค PDF อ่ะ1และ2เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องเน้นย้ำว่ามันคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักเรียนอ่านข้อสอบได้ครบถ้วน ตามประกาศโอเคไหมครับ แสดงว่าหมายเลข1กับหมายเลข2เป็นเมนหลักครับ เมนหลักแปลว่าประเด็นสำคัญเมื่อเรารู้ว่าประกาศออกอะไรบ้างให้เราดูเนื้อหาจาก Google แล้วก็โหลดมาอ่าน นักเรียนแค่อ่านจะปริ้นมาอ่านหรือจะโหลดอ่านจากไฟล์ PDF ก็ได้ไม่ว่ากัน เคลียร์ไหมครับ ต่อมาอีกอันนึงเวลานักเรียนบอกครูหนูอยากได้หนังสือประกอบให้ถือซะว่าหมายเลข3คือหนังสือเนาะ หนังสือเนี่ยเราจะควรเลือกหนังสือที่ดีที่มีคุณภาพราคาไม่แพงราคาเหมาะสม น่าเชื่อถือ ซึ่งแน่นอนครูจะเลือกมาแต่ละเล่มนักเรียนมาดูแล้วกันเนาะเวลาครูเลือกแต่ถ้านักเรียนชอบเล่มอื่นต่างจากครูไม่ว่ากันแต่ให้ดูแนวทางการเลือกหนังสือจากครูแล้วกันเนาะนักเรียนจะได้แนวทางการเลือกหนังสือที่ ตรง ข้อมูลมากที่สุดโอเคนะและน่าเชื่อถือไว้ใจได้และไม่ใช่หนังสือที่ copy paste อันนั้นมันมั่วเกินไปไม่น่าเชื่อถือโอเคนะ หมายเลข3ให้นักเรียนมองว่ามันเป็นสื่อการสอนที่เรียกว่าไม่ใช่เมนหลักมันคือสื่อเสริม เสริมแปลว่าเพิ่มเติมความรู้ให้นักเรียนครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเติมแต่งความรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้เติมแต่งประสบการณ์ที่อาจารย์นักเขียนได้เติมเข้าไปเพื่อให้เรามีความรู้เสริมมากขึ้น ดังนั้นหมายเลข3ให้รู้ซะว่ามันคือเสริม ก่อนที่นักเรียนจะอ่านหนังสือประกอบก่อนหนังสือที่นักเรียนจะอ่านหนังสือเพิ่มเติมจงรู้ไว้ว่าบนโลกใบนี้ไม่มีหนังสือใดที่ perfect ทุกๆอย่างไม่มีหนังสือใดที่จะเขียนครอบคลุมทุกๆอย่างหรอกถ้าพูดกันตามความเป็นจริงอะเนาะเพราะว่าหนังสือมันมีจำนวนหน้าจำกัดและหนาเกินไปมันก็จะอ่านลำบากและมันก็จะเยินเยอะดังนั้นหนังสือส่วนใหญ่จะเป็นสรุปกระชับให้นักเรียนได้เรียนรู้และก็ฝึกทำข้อสอบอะไรประมาณนั้นเนาะดังนั้นสื่อการสอนที่เป็นหนังสือให้นักเรียนนึกซะว่ามันคือสื่อเสริม ถ้าถามครูว่ามันดีไหมดีครับ แต่ว่าอันดับแรกนักเรียนจะต้องพยายามโหลดเนื้อหาตามประกาศหมายเลข1หมายเลข2มาให้ครบซะก่อน เมื่อ1 2ครบใช่ไหมครับเราก็จะได้หมายเลข3มาโอเคนะครูพูดพยายามเน้นย้ำบนหน้าจอนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจทุกอย่างมาเริ่มกัน จะรู้ได้ไงว่า ตำแหน่งที่นักเรียนสนใจ ออกเนื้อหาอะไรบ้างอันดับแรกครูสอนง่ายๆทุกคนเข้าไปสมัครสอบกันแล้วใช่ไหมสมัครสอบ เว็บไซต์ที่นักเรียนสมัครสอบอะครับเว็บไซต์เดียวกันก็คือเว็บไซต์นี้ใช่ไหมสั้นๆเมื่อนักเรียนเข้ามาที่หน้าจอนี้ ให้นักเรียนกดตรงนี้ เอา cursor ไปกดที่หน้าแรกใช่ไหมครับ ต่อมา เมื่อนักเรียนเอา cursor ไปกดที่หน้าแรกนักเรียนจะพบประชาสัมพันธ์ตรงนี้ใช่ไหม ให้นักเรียนมองลงมาเลื่อน ให้นักเรียนเลื่อนลงมาโอเคนะครับ กดที่หน้าแรกตรงสมัครสอบใช่ไหมครับกดหน้าแรกนะกดตรงนี้ แล้วก็มองมาที่ด้านล่างเลื่อนลงมาใช่ไหม นักเรียนจะมาเจอกันหน้านี้เห็นไหม คำว่าหลักสูตรและวิธีการสอบ แล้วก็บัญชีปฏิบัติงาน จุดนี้คือจุดสำคัญเดี๋ยวมาดูนะสมมุตินักเรียนสมัครตำแหน่งอะไรนักเรียนสมัครตำแหน่งนักทรัพย์ ครูพูดสั้นๆนะ นักทรัพยากรบุคคลใช่ไหม มันลงท้ายด้วยปฏิบัติการ ปฏิบัติการคือแท่งของป.ตรีใช่ไหมดังนั้นปฏิบัติการนักเรียนรู้ทันทีเลยว่า มันคือตำแหน่งทางวิชาการก็คือรับเงินเดือนในแท่งป.ตรีโอเคนะ เวลานักเรียนจะดูประกาศ นักเรียนก็มองไปที่วิชาการตรงนี้ แล้วก็มองไปที่วิชาการตรงนี้ ครูขอเรียกว่าให้นักเรียนกดตรงนี้กดตรงนี้เป็นครั้งที่1กด1โอเคไหมครับ แล้วก็กดตรงนี้ เป็นการกด2โอเคนะ เพื่อไปดูตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลของนักเรียนครับ เดี๋ยวครูไล่ทีละจุดนะ นักเรียนกดอันที่1กดนะครับกด1ปุ๊บ นักเรียนเลื่อนมามันจะเป็นไฟล์ให้นักเรียนอ่านถูกปะ นักทรัพยากรบุคคลหาง่ายสุดเลย ลำดับที่2เองครับ ลำดับที่2ในประกาศจะเจอนักทรัพยากรบุคคลเห็นปะปฏิบัติการเนี่ย เขาก็จะประกาศชัดเจนว่าออกสอบในเรื่องอะไรเห็นไหม ออกสอบในเรื่องอะไร นักเรียนจะพบว่าลองดูเล่นๆเนาะ ครูช่วยครับ1 2 3 4มี4ตัว เราเรียกสิ่งนี้ว่าพรบเนาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องเห็นไหมท้องถิ่นออกข้อสอบดีมากนะนักเรียนไม่ได้สอบตำแหน่งนิติกร นักเรียนสอบตำแหน่งนักทรัพย์กฎหมายที่เขาออกข้อสอบมี4ตัวแค่นั้นกฎหมายมีแค่4ตัว ที่เหลือ5 6 7 8 9แล้วก็10เป็นความรู้ ความรู้ของตำแหน่งครับ ตำแหน่งอะไรอะตำแหน่งนักทรัพย์ที่เรียนสมัครครับความรู้ของตำแหน่ง เคลียร์นะ หน้าที่ของนักเรียนไม่มีอะไรมาก นักเรียนเอาคำที่เขาประกาศเนี่ยครับพิมพ์คำที่เขาประกาศเนี่ยลงใน Google เปิด Google แล้วพิมพ์ประกาศลงไปเช่นนักเรียนพิมพ์หมายเลข1พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพ.ศ. 2540แล้วนักเรียนเติมท้ายว่า PDF อย่างเงี้ย นักเรียนก็จะได้ไฟล์ที่ต้องการโอเคไหมครับ เห็นปะแล้วนักเรียนสังเกตวันใดที่มันเขียนว่าแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนักเรียนไม่ต้องตกใจนักเรียนก็ครูสอนเทคนิคเนาะนักเรียนก็พิมพ์ตามนี้เลยแล้วให้พิมพ์ด้านหลังว่ากฤษฎีกา กฤษฎีกาเนาะ แล้วก็ PDF นี่ครูสอนดีไหมง่ายๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากฤษฎีกาครับเขาจะทำการแก้ไขเพิ่มเติมให้เราแล้วดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนก็คือเติมคำว่ากฤษฎีกาลงไปด้านหลังถูกปะพอเติมคำว่ากฤษฎีกาลงไปด้านหลังแล้วก็เติม PDF Google จะลิงก์ไปหากฤษฎีกาไฟล์ที่กฤษฎีกาแก้ไขแล้วมันก็จะเขียนกฤษฎีกาถูกไหมนักเรียนก็จะเจอไฟล์นั้นชัดเจนไหมครับ ส่วนที่ไม่มีแก้ไขเพิ่มเติมเช่นหมายเลข3ใช่ปะนักเรียนก็แค่เติม PDF ครูสอนง่ายๆไหมครับ PDF เนี่ย เห็นไหม วันใดที่นักเรียนเห็นคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยให้นักเรียนพิมพ์คำว่ากฤษฎีกาลงไป กฤษฎีกา แล้วก็ตามด้วย PDF นักเรียนก็จะได้ออกมา ครูสอนง่ายไหม ดังนั้นนักเรียนพิมพ์เข้าไปใน Google ถ้าเป็นกฎหมายปกติไม่มีแก้ไขเพิ่มเติมก็พิมพ์ PDF ถ้ามีแก้ไขเพิ่มเติมนักเรียนก็พิมพ์ตามเขาและพิมพ์กฤษฎีกาและก็ PDF ก็จะได้ออกมาหมดแล้วล่ะ ครบแล้วเนาะ1 2 3 4 ใน Google นักเรียนครับฟังคุยดีนะ ครูโหลดมาให้นักเรียนอ่ะมันก็ง่ายแต่ฟังครูครับครูสอนนักเรียนจับปลาครับ เมื่อนักเรียนจับปลาเป็นไม่ว่านักเรียนจะสอบหน่วยงานไหนนักเรียนก็จะใช้หลักการเดิมๆในการหาไฟล์ ต่อไปในอนาคตไม่ว่านักเรียนจะสอบหน่วยงานใดนักเรียนก็รู้วิธีการที่จะหาข้อมูลมาอ่านครูสอนงี้เข้าใจปะ เคลียร์เนาะดังนั้นนักเรียนควรจะไปตั้งใจโหลดเองเนี่ยทำตามที่ครูสอนไปโหลดใน Google ได้มาหมดทุกไฟล์แหละแล้วก็เก็บไฟล์นั้นอ่านทบทวนไป ส่วนหนังสือที่ครูจะแนะนำก็ถือว่าเป็นสื่อเสริมให้นักเรียนเก่งยิ่งขึ้น ถ้านักเรียนทำตามครูการันตีนักเรียนสอบผ่านกันแน่นอนและมีลุ้นบรรจุราชการเชื่อครูได้โอเคไหมครับ เกิดมาครูไม่เคยติวกับใครครูอ่านเองนี่แหละก็ตามที่เนี่ยเทคนิคที่สอนนักเรียนดังนั้นทำตามครูนักเรียนสบาย อ่ะ หมดแล้ว ที่เป็นกฎหมายใช่ไหมต่อมาความรู้ของตำแหน่งนักเรียนดูครับ หมายเลข5นักเรียนจะต้อง search แยกครับหมายเลข5นักเรียนต้อง search อะไรครับ ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาระบบข้าราชการความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาระบบราชการ PDF ใช่ปะก็จะเป็นไฟล์ที่1นี่ ใช้สีแดงแล้วกันนะ ก็จะเป็นไฟล์ที่1ต่อมานักเรียนก็ search ความรู้เกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลก็จะเป็นไฟล์ที่2สอนนี้เข้าใจปะง่ายเนาะ ต่อมาก็ความรู้เกี่ยวกับการบริหารผลการปฏิบัติงานก็จะเป็นหมายเลข3มันจะมีทฤษฎีใน Google ให้นักเรียนอ่านเลยและลงท้ายด้วย PDF ด้วยนะเข้าใจใช่ไหมครับ ต่อมา ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคลก็จะเป็นไฟล์ที่4นักเรียนก็ search แบบนี้นะเข้าใจใช่ไหมครับและก็ตามหลังด้วย PDF Enter นักเรียนก็จะได้ไฟล์ที่ต้องการ ต่อมาหมายเลข6หมายเลข6พิมพ์ยาวได้เลยเนาะหมายเลข6ความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลบุคคลการจัดทำสารสนเทศและทะเบียนประวัติและนักเรียนก็ PDF นักเรียนจะเจอไฟล์ที่น่าอ่านมากๆครับก็ลองไปเลือกดูโอเคนะ ใช้ได้ทุกไฟล์ในความรู้เดียวกัน ต่อมา ความรู้เกี่ยวกับการสรรหาและเลือกสรรบุคคลเข้ารับราชการ PDF นักเรียนก็จะได้ออกมา ไฟล์ที่8ใช่ปะ ต่อมานักเรียนก็พิมพ์ยาวได้เลยเหมือนกันความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์งานการกำหนดตำแหน่งและการวางแผนอัตรากำลังนักเรียนก็พิมพ์ PDF นักเรียนไม่ต้องกลัวนะครับไฟล์ไหนที่นักเรียนหาไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวหนังสือมันจะช่วยเสริมเองเข้าใจครูใช่ไหม เนี่ยนะครับลงทุนไม่กี่บาทปริ้นก็ปริ้นฟรีเขาเรียกอะไรครับโหลดก็โหลดมาฟรีถ้าจะปริ้นนักเรียนมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นฟรีถ้านักเรียนไม่มีก็ไปปริ้นที่อื่นก็ไม่กี่บาท แต่ถ้ามันแพงนักเรียนก็อ่านในอินเทอร์เน็ตเลยถูกไหมครับแล้วก็สรุป short note ด้วยตัวเองลงสมุดก็ได้โอเคนะประมาณนี้เนาะ เนี่ยต่อมา คราวนี้ต้องแยกไฟล์ครับ มันจะมีความรู้เกี่ยวกับระบบบำนาญเห็นปะบำเหน็จบำนาญ1นี่ตามที่ครูเคยสอนใครเข้าใจผิดคิดว่า ข้าราชการต้องทำงาน25ปีถึงจะได้บำนาญผิด10ปีก็ได้บำนาญนะมันมีหลักการของมันด้วยก็ไปอ่านกันแล้วกันนะจะได้เข้าใจมากขึ้น ความรู้เกี่ยวกับบำเหน็จบำนาญ ต่อไปความรู้เกี่ยวกับการเสนอเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันที่2เนาะ แล้วอันที่3นักเรียน search Google ก็ได้สวัสดิการข้าราชการ ก็เป็น3ไฟล์เนี่ยอันนี้3ไฟล์ ต่อมาไฟล์ที่สุดท้ายไฟล์ที่10ของนักเรียนครับตรงนี้หลายคนไป search Google ดูคุยดีนะไฟล์ที่10เนี้ยหลายคนไป search Google ไม่เคยฟังครูแนะนำใช่ไหมไป search Google มั่วซั่วครับผิดหมายเลข10ไม่ได้ search Google ครับหมายเลข10ขออนุญาตขยับครับหมายเลข10อยู่ตรงกด2ครับดูขออนุญาตเลื่อน โชะเห็นกด2ตรงนี้ไหมนักเรียนกด2ตรงนี้นี่ครับเขาเรียกบัญชีลักษณะงานที่ปฏิบัตินักเรียนกด2นะกดตรงเนี้ยนักเรียนเป็นประเภทวิชาการใช่ไหมกด2แล้วเลื่อนดูนักเรียนจะมาเจอไฟล์นี้ครับเห็นเป้า นักทรัพยากรบุคคลเนี่ยบัญชีปฏิบัติงานความรับผิดชอบเนี่ย มันจะอยู่ในหน้า3 2หน้าหน้า3ถึงหน้า4ครูสอนงี้เข้าใจปะ เนี่ยมันมีทั้งหมด82หน้าแต่82หน้านี่คือทุกตำแหน่งนักเรียนมีหน้าที่อ่านแค่ตำแหน่งตัวเองก็คือ3 4นักทรัพยากรบุคคลครูสอนครบแล้วเนาะ ต่อมามาย้ำความรู้กันนิดนึง เทคนิค PDF ถ้าใครเคยเรียนกับครูย่อมรู้อยู่แล้วครูเคยสอนเนี่ยครับ ไปเรียนกันซ้ำก็ได้เนาะจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเทคนิค PDF ครับ สามารถหาไฟล์หน่วยงานราชการได้แบบฟรีๆครับครูเคยสอนไปแล้วเนาะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์สามารถไปเรียนรู้ได้ ส่วนประกาศตัวนี้ใช่ไหม มันเป็นประกาศของท้องถิ่นอยู่แล้วเดี๋ยวครูแปะลิงก์ไว้ให้นักเรียนก็ไปเลื่อนดูเอาไปดูแบบครูเนี่ยครับ ไปดูนักทรัพยากรบุคคลเนาะ แล้วก็โหลดไฟล์มาอ่านตาม Google แล้วก็โหลดบัญชีปฏิบัติงานมาอ่านด้วยเพราะตรงนี้ข้อสอบออกมี2หน้า เคลียร์นะครับครูสอนทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วเนาะต่อมาสุดท้ายมาดูตรงนี้ครับแนะนำหนังสือ ครูย้ำอีกทีนะครูแนะนำหนังสือที่ดีที่สุดในสายตาครูเพราะครูเลือกโดยใช้ปัจจัยหลายอย่าง ครูใช้การวิเคราะห์ใช้การดูเนื้อหาใช้การดูความน่าเชื่อถือ ถ้านักเรียนจะชอบเล่มอื่นต่างจากนี้ครูไม่ว่าโอเคนะแต่สำหรับครูครูจะเลือกมา1เล่มในสายตาที่ครูชอบที่สุด ครั้งที่แล้วครูเลือกมา1เล่มในนักวิชาการศึกษาเนาะคราวนี้ครูขอเลือกอีกเล่มหนึ่งในตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล สิ่งที่ครูมองก่อนครูย้ำเสมอเนาะ หนังสือต้องมีชื่อผู้แต่งครับปรากฏชื่อผู้แต่งมีตัวตนแสดงตัวตนของหนังสือต้องมีชื่อผู้แต่งครับ หนังสือที่ไม่มีชื่อผู้แต่งมีโอกาสเป็นหนังสือผีหนังสือผีแปลว่าใครทำก็ได้ Copy แปะ Copy แปะ Copy แปะ Copy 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 ไม่อ่านอะไรเลยแปะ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  ทำให้นักเรียนเสียความรู้สึกมันเหมือนการไม่ได้อ่านคือก๊อปวางก๊อปวางพิมพ์ก็ผิด จัดหน้าก็ไม่ได้จัดจัดอักษรก็ไม่ได้จัดมั่วไปหมดเขียนติดกันเป็นพืชเข้าใจครูพูดปะมันไร้ความน่าเชื่อถือดังนั้นจงหาหนังสือที่มีตัวตน จงหาหนังสือที่ปรากฏชื่อผู้แต่งมันจะช่วยยืนยันว่าใครเป็นคนแต่งหนังสือเล่มนั้น ดังนั้นเขาก็จะไม่เอาชื่อเสียงหรอกของเขามาทิ้งหรอกเวลาเขาแปะชื่อตัวเองลงบนหนังสือเขาย่อมทำหนังสือนั้นให้ ดีมีคุณภาพที่สุดโอเคนะ ดังนั้นครูเลือกเล่มนี้ครับ ผู้เขียนท่านนี้ชื่อครูเรียกเขาว่าอาจารย์ละกันเนาะอาจารย์กิติกรเกื้อกูลเนี่ยครับ ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยโรคมันกลมนะครับอันนี้ครู อยากรู้จักเขาพอดีว่าครูเห็นหนังสือโอเคหนังสือเขาค่อนข้างดี เดี๋ยวครูจะมาแนะนำนักเรียนครูก็เลยอยากรู้จักเขาครูเห็นชื่อผู้แต่งชื่อกิติกรเกื้อกูลครูก็ search ใน Google ว่ากิติกรเกื้อกูลถูกไหมครับแน่นอนครับอาจารย์ท่านนี้ เขียนหนังสือที่ดีอยู่2เล่มเดี๋ยวครูมาแนะนำก็เป็นนักทรัพยากรเล่มหนึ่งถูกไหมครับอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนประมาณนั้นเนาะน่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวครูมาแนะนำเอาเป็นว่าเล่มนี้ก็ดีซึ่งไม่น่าเชื่อครับโลกมันกลมอาจารย์ท่านนี้ เรียกอาจารย์แล้วกันเนาะติวเตอร์ท่านนี้ครับ เป็นเพื่อนกับครูด้วยนะบน Facebook นะ เป็นเพื่อนกับครูมานานเหมือนกันก็เหมือนกับว่า รู้จักกันทาง Facebook เป็นเพื่อนกัน แต่ว่าไม่ได้รู้จักกันไม่เคยคุยกัน แต่ครูพอดีว่าครูเพิ่งเห็นหนังสือของเขา แล้วครูลอง search ชื่อว่า อาจารย์ท่านนี้เขียนเล่มไหนบ้าง แต่ปรากฏว่ามันลิงก์มาที่ Facebook ครูว่าเป็นเพื่อนกับครูด้วยทาง Facebook เนาะโลกมันกลมไม่มีอะไร แต่ครู ไม่ได้มาแนะนำเพราะว่าครูรู้จักกับอาจารย์บน Facebook นะ ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งนั้นเพราะครูไม่เคยคุยกันนะครับ แค่เป็นเพื่อนกันบน Facebook เฉยๆ ก็อาจจะเป็นกลุ่มอาจารย์ด้วยกันเนาะแต่ว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่แค่ว่าหนังสือดีมีคุณภาพครูก็เลยมาแนะนำเนาะซึ่งเล่มนี้โอเคครับสำหรับนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ นักเรียนสามารถอ่านเล่มนี้ได้ แต่สิ่งสำคัญนักเรียนต้องทราบว่านี่คือหนังสือเสริมนะครับ สิ่งสำคัญคือนักเรียนจะต้องโหลดไฟล์ตามที่ครูสอนมาอ่านก่อน แล้วก็ใช้อันนี้เป็นตัวเสริมนะ มาดูอีกอันนึง หนังสือเล่มนี้ ถูกขายใน C1 ในอินศูนย์หนังสือจุฬามีหมดเลย ทำไมครูถึงเลือก เพราะการจะขายใน C1 ในอินศูนย์หนังสือจุฬาหนังสือเล่มนั้นจะต้องมีเลข ISBN เลขที่ขอจากสำนักหอสมุดแห่งชาติ ดังนั้นแปลว่าก่อนที่หนังสือเล่มนี้จะมีเลข ISBN ก่อนที่หนังสือเล่มนี้จะถูกขายที่ C1 ในอินศูนย์หนังสือจุฬาซึ่งเป็นร้านหนังสือขนาดใหญ่ หนังสือเล่มนี้จะต้องถูกส่งนักเรียนนึกออกใช่ไหมครับ ถูกส่งไปขอเลข ISBN ถูกส่งไปขอจัดจำหน่ายที่ C1 ในอิน ศูนย์หนังสือจุฬาซึ่งการส่งไปขอจำหน่าย หรือการส่งไปขอเลข ISBN หนังสือเล่มนั้นจะต้องเป็นหนังสือที่มีคุณภาพระดับหนึ่งเขาถึงจะกล้าไปขอถูกปะไม่ใช่ Copy Paste ตัดแปะมั่วแล้วไปขอ ISBN ไม่มีใครให้หรอก ไม่ใช่ Copy Paste มั่วๆ แล้วไปขอขายในศูนย์หนังสือจุฬาศูนย์หนังสือ C1 ไม่มีใครอนุญาตให้ขายหรอก เพราะว่าก่อนขายครูเคย ครูเป็นนักวิชาการครูเขียนหนังสือ หลายๆคน search ชื่อครูได้อาจารย์ศักดิ์ชัยกับพิทักษ์ลอง search ได้เลยหนังสือเพียบ ครูไปขายหนังสือใน C1 C1 จะต้องให้ครูส่งประวัตินะครับ ประวัติของครูนะ แล้วก็ชื่อหนังสือรายละเอียดของหนังสือ ปีที่พิมพ์ส่งรายละเอียดเยอะมากกว่าเขาจะอนุมัติให้ขายในร้านหนังสือของเขาครูพูดนี้เข้าใจปะดังนั้นแปลว่าการที่จะขายใน C1 ในอินศูนย์หนังสือจุฬาการที่จะขอ ISBN ได้หนังสือเล่มนี้ และก็ปรากฏชื่อผู้แต่งถูกปะหนังสือเล่มนี้จัดเป็นหนังสือที่แน่นอนครับน่าเชื่อถือ ระดับหนึ่งเลย สามารถเอาไว้ใช้เตรียมตัวสอบได้นี่เห็นปะเวลาครูเลือกครูเลือกหลายอย่าง และราคาก็ไม่แพงแน่นอนครับครูเลือกมาเป็นหนังสือที่ไม่โอเวอร์ราคาไม่แพงครับ ความน่าเชื่อถือมีแน่นอน ถูกปะเพราะว่าการที่จะผ่าน C1 ในอินศูนย์หนังสือจุฬาการที่จะผ่านการขอ ISBN ก็คือเลขหนังสือแห่งชาติ จะต้องส่งครับส่งข้อมูลส่งประวัติ ส่งประกอบหลายอย่างกว่าจะได้มาโอเคนะดังนั้นไม่ใช่หนังสือมั่วๆที่ copy paste แน่นอนดังนั้นโอเคครับเล่มนี้หน้าปกประมาณนี้เนาะหลายคนถามครูว่าจะซื้อได้ที่ไหนนักเรียนไม่จำเป็นต้องไปซื้อ C1 ในอินจุฬาก็ได้เพราะว่าป่านนี้อาจจะหมดไปแล้วใช่ป่ะพอครูแนะนำเนี่ย จริงๆนักเรียนสามารถซื้อออนไลน์ได้ครับออนไลน์ Shopee เนี่ยครับออนไลน์เนาะนักเรียนสามารถซื้อออนไลน์ได้นะครับ หรือนักเรียนมองไปที่ YouTube ครู ช่อง YouTube ครูเนี่ยครูแปะให้นักเรียนครูแปะตะกร้าผลิตภัณฑ์ไว้นักเรียนก็ไปดูก็ได้ครับอันนี้ครู แนะนำเฉยๆเนาะตะกร้าผลิตภัณฑ์ใน YouTube ของครูนักเรียนลองกดตรงหน้าจอครูนักเรียนจะเห็นตะกร้าผลิตภัณฑ์ถูกปะหรือลองกด ตัวหนังสือของครูขึ้นมานักเรียนก็จะเห็นลิงก์โอเคนะตามนั้นครับนักเรียนสามารถซื้อออนไลน์ที่ Shopee หรือ อะไรก็ได้เขาจะมาส่งถึงบ้านง่ายๆตามนี้เนาะแต่ครูไม่ได้บอกว่านักเรียนจะต้องซื้อนะหลายๆคนบอกไม่อยากเสียเงินก็ได้นักเรียนสามารถโหลดตามที่ครูสอนเมื่อกี้นะซึ่งการโหลดดีที่สุดแล้วมันสมบูรณ์ครบถ้วนมากที่สุดแล้ว แต่ถ้าใครอยาก ได้หนังสือเสริมเล่มนี้ครับเป็นเล่มที่โอเคครูเลือกมาให้โอเคไหมครับ ซึ่งสมมตินักเรียนอยากจะซื้อนักเรียนสามารถซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ครับมองไปที่ตะกร้า YouTube ของครูก็ได้เช่นกันนะประมาณนั้นครับแล้วก็ ลิงก์หนังสือครูก็แปะไว้เหมือนกันก็ลองดูเนาะในช่อง YouTube ของครูมีทุกอย่าง เอาเป็นว่า หนังสือมีหลายเล่มสุดแล้วแต่นักเรียนชอบแต่เวลาเลือกพยายามเลือกหนังสือที่น่าเชื่อถือเช่นที่ครูเลือกมาให้ดูเป็นตัวอย่างเล่มนี้โอเคนะนักเรียนจะเลือกตามครูหรือไม่เลือกตามครูครูไม่เคยบังคับแต่ เอาประมาณนี้ชื่อผู้แต่งต้องมี มันต้องมีความน่าเชื่อถือมีเลข ISBN มีหลายๆอย่างที่ไม่ใช่หนังสือ Copy Paste โอเคนะครับ เคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กดคอมเมนต์บอกครูได้ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับในตำแหน่งอื่นๆสวัสดีครับ